ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อมีคนมาสมัครงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก โอ้ย วันนี้จะหางานทำที่ไหนเนี่ย ตกงานอีกแล้วด้วย อยากรับเป็นพี่เลี้ยงเด็กจังเลย แล้วบ้านหลังนี้จะรับไหมเนี่ย ไปทุกบ้านแล้วก็ไม่เห็นมีใครรับเลย โอ้โห บ้านหลังนี้เนี่ย น่าจะรวยแน่นอนเลย น่าจะใหญ่โตนะเนี่ย โห ใหญ่มากเลยอะ ตึงตึง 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 เอ๊ะ พี่ นั่นใครอ่ะ พี่ไม่รู้อ่ะ ไป ไปเปิดดูกัน สวัสดีค่ะ มาทำอะไรเหรอคะ อ๋อ พอดีว่าพี่จะมาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กค่ะ อืม ให้พี่สมัครไหมคะ ได้ค่ะ หนูกำลังต้องการพี่เลี้ยงเด็กอยู่ อยู่พอดีเลยค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อ พี่เชิญเข้ามาข้างในก่อนนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ย วันนี้ก็มีคนรับแล้ว เอ่อ พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงเอากระเป๋าไปเก็บก่อนก็ได้นะคะ จ้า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 โอ้ บ้านใหญ่ตัว อุ๊ย บ้าน อุ๊ย พิมพ์ อุ๊ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย พูดผิดอะ บ้านใหญ่โตจังเลย โอ้โห ราคากี่บาทเนี่ย ใส่ก่อนดีกว่า ว่างเปล่าพอดีเลย อืม งั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เอิมพี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงสำรวจบ้านก่อนเลยนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็นที่นั่งนะเนี่ย อืม อันนี้อะไรอ่ะ ห้องน้ำ โอ้โห ใหญ่โตประเดิดเต๋อเลย ห้องครัว โอเค มีสระน้ำด้วยเหรอ ดีจังเลย เอ่อ พี่สำรวจเสร็จแล้วจ้า อ๋อค่ะ พี่เลี้ยงค่ะ หนูหิวพอดีเลย ทำกับข้าวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ และพี่ชาย ได้จ้ะ ได้จ้ะ แล้วว่าแต่เด็กสองคนนั้นจะกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปถามชื่อก่อน เออหนูผู้หญิงและหนูผู้ชายชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หนูชื่อ แอปเปิลค่ะอ๋อจ้ะแล้วหนูผู้ชายล่ะ ผมชื่อบอลครับอ๋อจ้ะ เดี๋ยวจะกินอะไรเหรอจ๊ะ เอากุ้ง lobster หนึ่งที่ค่ะ เอาสองที่เลยครับ อ่ากุ้ง lobster เคยทำอยู่ เคยทำอยู่ โอเค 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 ไปพี่ไปนั่งรอกัน เอาไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวฉันค่อยไปอ่ะ โอเค อ่ะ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 อะไรของพี่นี่ นี่แอปเปิลรอพี่ด้วยสิ ก็พี่มาช้าเองอ่ะ รอพี่ด้วยเอ้ย ได้แล้วจ้ะเด็กๆ แล้วนี่ของน้องผู้ชายนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่เลี้ยง แล้วว่าแต่พี่เลี้ยงชื่ออะไรเหรอคะ อ๋อ พี่ชื่อ นามิอะจ้ะ อ๋อค่ะ อ๋อ ชื่อนามินี่เอง พี่กินละ อืม โอ้โห น้อง ฝีมือพี่เลี้ยงของเราเนี่ยอร่อยมากเลยนะ จริงเหรอ จริงๆ ไหนดูสิ โอ้โห อร่อยจริงด้วยอ่ะพี่ โคตรอร่อยเลย อืมอืมจริงจริงจริง จะออกไปซื้อของข้างนอกหน่อย แล้วมีรถปะเนี่ยเดี๋ยวถาม แอปเปิลก่อนแล้วก็ อืม บอล ถามบอลก่อนก็ได้ บอลจ๊ะ เอ่อพี่ขอถามหน่อยนะว่ามีรถเปล่า มีครับ มีครับ อยู่ไหนหรอ อ๋อ พี่เดินไปตรงๆเลยครับจะเห็นเลย อ๋อจ้าจ้าจ้า เดินไปตรงหน้าแล้วก็จะเจอรถเหรอ โอเค นี่ปะ โอ้โห ใครมันจะไปขับได้วะรถสปอร์ต ลองขับก็แล้วกัน อู้ เอ๊ะ ไหนไหน เราก็มีรถสปอร์ตแล้ว ไม่ใช่ของเรานะ เราชวนเด็กๆไปกินร้านคาเฟ่แมวดีกว่า ของนู่นของนี่ไม่ต้องซื้อละ เด็กๆจ้า เดี๋ยวพี่พาไปกิน อ่า คาเฟ่นู้นไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ เสียงเป็นไรเหรอจ๊ะ อ๋อเปล่าค่ะ ได้ครับ ได้ครับ ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยฮู้ดีใจจัง ดีใจจัง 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 ไปกันนะเด็กๆ ครับ โอเค ไปกันเลยนะ โอ้ย แล้วทำไมสตาร์ทไม่ติดเนี่ย อ๋อ สตาร์ทติดแล้ว คาเฟ่ใกล้บ้านเรามากเลย จริงพี่ จริงครับ
ได้กินยา
จอดรถ บ้านน้องคงน่าจะรวยจริงๆนะเนี่ย
ก็มันไปไหนกันไม่รู้วันเนี้ย
บ้านผมมันรวยอยู่แล้วครับ
เจ๊อ้อ
เออเมื่อไหร่พี่จะจอดได้แล้วเนี่ย
แล้วก็เด็กน้อย
อ่า มันจอดยากนิดหน่อยอะจ้ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วก็ยายยายเนียง
มาลงมากันเร็ว
ซ้อนรถเครื่องกันไปเมื่อเช้าเนี้ย
ไม่ลงกันเหรอ
ตอนสองโมงกว่าเนี่ย
อืมเดี๋ยวแป๊บครับ เดี๋ยวแป๊บค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วครับ โอเคจับไป
อ้อแล้วก็เด็กน้อยสองคนขับรถ
ไปกันนะ นี่จ้ะคาเฟ่แมว เข้าไปเลย โอ้มีแมวน่ารักด้วย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
ป้าขึ้นได้
เอิมกินชาอะไรดี กินอันนี้ก็ได้ โอเค อืม หอมมากเลย หอมจริงๆค่ะ ชานี่อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ค่ะ
ก็รู้อยู่
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และเป็น กำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ บ๊ายบายค่ะ จุ๊มมั่ว